ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าไปเร็วมาก และมีกล้องอยู่แทบทุกหนแห่งแบบนี้ เราก็มักจะได้เห็นการค้นพบ หรือปรากฏการณ์แปลกๆเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งกว่าเดิม อย่างเช่น เรื่องของสิ่งเหนือธรรมชาติ หรือที่เราอาจจะเรียกว่าดวงวิญญาณ ซึ่งเมื่อก่อนนั้นอาจจะถูกมองว่าเป็นแค่เรื่องของความเชื่อ แต่ในปัจจุบันกลับมีภาพหรือคลิปวิดีโอที่ถูกบันทึกเอาไว้ จากกล้องเหล่านี้ กล้องที่ดูเหมือนจะสามารถจับภาพในสิ่งที่สายตาปกติของมนุษย์เรานั้นไม่สามารถมองเห็นได้ ภาพถ่ายและคลิปวิดีโอบางชิ้นนั้น มันก็ทรงพลังถึงขนาดที่ทำให้แม้แต่คนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องเหล่านี้มาก่อน ต้องนิ่งไป และยากที่จะหาเหตุผลมาคัดค้านสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า และเรื่องราวทำนองนี้นะครับ มันก็คือสิ่งที่เราจะนำมาให้ชมกันในคลิปนี้ มีอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่น่าเศร้าครั้งหนึ่งเกิดขึ้นในอเมริกา อุบัติเหตุครั้งนี้มันก็ทำให้ทารกน้อย แม่ของเด็ก และเพื่อนสนิทของเธอเสียชีวิตพร้อมกันทั้ง 3 คน แต่ท่ามกลางความเสียใจ ครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็ได้พบกับภาพถ่ายภาพหนึ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกมีกำลังใจขึ้นมา พวกเขาเชื่อว่าภาพนี้เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าทุกคนที่จากไปได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีแล้ว เรื่องมันก็มีอยู่ว่าคุณฮันน่าซิมมอนวัย 23 ปีกำลังขับรถพาลูกน้อยวัย 9 เดือนไปหาหมอตามนัด แต่รถของเธอนั้นเกิดเสียหลักไปชนประสานงานเข้ากับรถบรรทุกอย่างแรง น่าเศร้ามากที่ทั้งฮันน่าและลูกสาว และเพื่อนสนิทของเธอเสียชีวิตทั้งหมดจากอุบัติเหตุนี้ ในเวลาเดียวกันนั่นเอง มันก็มีนักเรียนม.ปลายคนหนึ่งที่ชื่อแอนิซ่ากานอนกำลังขับรถไปทำงาน และเธอก็เลยใช้มือถือถ่ายรูปที่เกิดเหตุเอาไว้ และเหตุผลที่เธอถ่ายรูปที่เกิดเหตุเอาไว้ก็เป็นเพราะว่าวันนั้นเธอไปทำงานสายอยู่แล้ว แล้วเธอก็ยังมาเจออุบัติเหตุทำให้รถนั้นติดอีก เธอก็เลยกะว่าจะเอารูปนี้ไปยืนยันกับเจ้านาย และตอนที่ถ่ายรูปแอนิซ่านั้นก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์หรือแอปแต่งภาพแต่อย่างไรเลย แต่พอกลับมาเปิดดูรูปอีกทีหนึ่ง เธอก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เห็นในภาพ คุณแอนเนซ่านั้นรู้สึกว่าจะต้องตามหาครอบครัวของผู้เสียชีวิตให้เจอ เพื่อเอารูปนี้ไปให้พวกเขาดู แล้วพอคุณโจดี้ซิมมอนกับคุณดาน่าซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณฮันน่าได้พบเข้ากับภาพนี้ ทั้งคู่ก็ไม่ได้สงสัยเลยว่า ภาพนี้แสดงให้เห็นถึงลำแสงที่ดูเหมือนจะเป็นบันไดสู่สวรรค์ พวกเขาสังเกตเห็นเหมือนกับมีลูกแก้วเล็กๆ อยู่ในลำแสงนั้นด้วย และก็เชื่อว่านั่นคือดวงวิญญาณของหลานสาวตัวน้อย ที่กำลังเดินทางขึ้นไปสู่สวรรค์ พวกเขาเลยมั่นใจว่าทั้งลูกสาวและหลานสาวจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วจริงๆ คราวนี้เรามาดูอีกเรื่องหนึ่ง มันก็เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดที่ไม่รู้ที่ไปที่มาแน่ชัด คลิปนี้บันทึกภาพบางสิ่งบางอย่างที่อธิบายได้ยากมากๆ ภาพที่อาจจะทำให้เรานั้นต้องคิดใหม่ เกี่ยวกับเรื่องชีวิตและตัวตนของเราเลยทีเดียว ที่น่าสังเกตก็คือคลิปนี้ถูกปล่อยออกมาโดยไม่บอกว่าใครเป็นคนโพสต์ อาจจะเพราะว่ากลัวมีปัญหา ถ้าเกิดว่ามีใครพยายามตามหาคนที่เอาเรื่องนี้มาเปิดเผย ภาพในคลิปเป็นภาพขาวดำซึ่งมันก็ปกติสำหรับกล้องวงจรปิดทั่วไป ที่ตั้งค่าแบบนี้ก็เพื่อประหยัด memory ในคลิป มันจะมีวงกลมสีแดงที่เน้นให้ดูผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังเดินอยู่ในลานโล่งๆหน้าตึกใกล้ๆกับลานจอดรถ ตอนแรกทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดูปกติดี ผู้ชายคนนี้กำลังเดินไป แล้วก็มีคนเดินสวนออกมาจากอีกทางไม่ไกลกันนัก แต่จู่ๆก็มีเงาแปลกๆที่เหมือนจะพุ่งออกมาจากร่างของผู้ชายที่เดินสวนมา แล้วที่แปลกกว่านั้นก็คือเงาดำๆนั้นดูเหมือนจะเคลื่อนเข้าไปในร่างของผู้ชายคนแรกที่อยู่ในวงกลมแดง และนี่อาจจะเป็นหลักฐานว่าวิญญาณออกจากร่างหนึ่งแล้วย้ายเข้าอีกร่างหนึ่งได้จริงๆ หรือเปล่า ผู้ชายทั้งสองคนในคลิปนั้นดูเหมือนจะมีท่าทีบางอย่าง ตอนที่เงาดำนั้นเคลื่อนที่ผ่านไประหว่างพวกเขา บางทีนั่นอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อาจจะไม่ใช่แค่วิญญาณ แต่อาจจะเป็นพลังงานหรือจิตแบบอื่นจากข้างนอก หรืออาจจะเป็นตัวอะไรบางอย่างที่มันไม่ดีที่พยายามจะควบคุมร่างของพวกนี้ก็เป็นไปได้ และไม่ว่าความจริงจะเป็นยังไง แต่ภาพในคลิปนี้มันก็ดูน่าขนลุกดีจริง ๆ เลย ยังมีอีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นหลังจากอุบัติเหตุร้ายแรงในอเมริกาเหมือนกัน ตอนนั้นมีการเรียกเฮลิคอปเตอร์ด่วน เพื่อเรียกส่งคนเจ็บไปโรงพยาบาล แต่เพราะว่าคนเจ็บนั้นมีอาการหนักมาก การเคลื่อนย้ายตัวออกจากที่เกิดเหตุมันก็เลยยากและเสี่ยงมาก ทีมกู้ภัยนั้นตัดสินใจจะเสี่ยงเอาคนเจ็บขึ้นฮอไป แต่พอขึ้นเครื่องไปได้ไม่นาน คนเจ็บก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตไป แต่ตอนที่ฮอนั้นกำลังบินขึ้นไปพอดี ก็ได้มีคนแถวนั้นได้ถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ แล้วกล้องของเขาก็บังเอิญถ่ายติดอะไรบางอย่างที่มันไม่น่าเชื่อเข้ามาได้ และเนื่องจากฮอนั้นมันอยู่ไกลพอสมควร แล้วแสงก็มีน้อยมาก ก็เลยทำให้เรานั้นมองไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ แต่พอซูมภาพเข้าไปแล้วปรับให้ชัดขึ้น เราก็จะเห็นเหมือนกับว่ามันมีวัตถุอะไรบางอย่าง เคลื่อนที่ผ่านใบพัดฮอไปด้วยความเร็วสูงมาก วัตถุนั้นดูคล้ายๆกับลำน้ำที่พุ่งออกไป หรือไม่ก็ดูเหมือนกับกลุ่มควัน เมฆหมอกสีขาว แต่ที่น่าแปลกก็คือ มันเคลื่อนที่เร็วมาก แต่รูปทรงนั้นยังคงเหมือนเดิมไม่แตกกระจายออกไป ทั้งที่เคลื่อนที่ผ่านใบพัดที่กำลังหมุนอยู่เลย แต่เรานั้นก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า ตอนที่ฮอบินขึ้น ใบพัดมันจะหมุนเร็วมากๆ ปกติแล้วอะไรก็ตามที่มันผ่านเข้าไป มันน่าจะโดนลมตีจนกระจายไปหมดทันที ส่วนที่บางคนนั้นสงสัยว่าอาจจะเป็นของแข็ง เช่นไฟฉายหรือพลุมันก็ไม่น่าจะใช่ เพราะของแข็งนั้นมันคงจะผ่านใบพัดไปไม่ได้ มันคงน่าจะแตกละเอียดไปก่อน หรือถ้าแย่กว่านั้น มันอาจจะทำให้ฮอเสียหลักจนตกไปเลยก็ได้ แต่ในคลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นแบบนั้นเลย แล้วที่บังเอิญจนน่าขนลุกก็คือ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตรงกับตอนที่คนเจ็บเสียชีวิตพอดีเป๊ะ เพราะแบบนี้หลายคนก็เลยเชื่อว่าสิ่งที่เห็นในภาพนั้น มันอาจจะเป็นวิญญาณของคนเจ็บที่เสียชีวิตกำลังออกจากร่างเดินทางขึ้นสวรรค์ไปแล้วก็เป็นไปได้ มาถึงอีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม ปี 2016 บนทางหลวงในรัฐเคนตักกี้ที่สหรัฐอเมริกา มันก็ได้มีนักบิดมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งประสบอุบัติเหตุรุนแรงมาก จนหมดสติอยู่กลางถนน เท่าที่รู้มันก็คือไม่มีรถคันอื่นมาชนด้วย แต่ตัวนักบิดเองก็อาการหนักมาก ถึงขั้นเป็นตายเท่ากันเลยทีเดียว ตอนนั้นเองมันก็มีคนขับรถบรรทุกคนหนึ่งขับรถผ่านมาพอดี และเขาก็จอดรถแป๊บหนึ่ง แล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปที่เกิดเหตุเอาไว้ คนขับรถบรรทุกคนนี้ก็มีนามว่าคุณซอวาสเควสเขาก็บอกว่าตัวเองนั้นมีเซนส์หรือสัมผัสที่ 6 คือสามารถมองเห็นสิ่งที่คนทั่วไปนั้นมองไม่เห็น คุณซอบอกว่าเขารู้สึกถึงอะไรแปลกๆตรงที่เกิดเหตุ เขาก็เลยถ่ายรูปเก็บเอาไว้ แล้วต่อมาเขาก็เอารูปนี้ไปโพสต์ในโลกออนไลน์ รูปที่คุณซอเอามาแชร์ มันก็กลายเป็นที่ฮือฮาในอินเทอร์เน็ตเป็นอย่างมาก เพราะในรูปนั้นมันดูเหมือนจะมีเงาร่างที่เชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของนักบิดลอยอยู่เหนือกลุ่มของคนที่กำลังช่วยเหลือเขาอยู่ และข้อมูลจากการรายงานข่าวก็บอกว่าตอนที่ถ่ายรูปอยู่นั้นนักบิดยังไม่เสียชีวิต แต่เขาก็มาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหลังจากนั้นไม่นาน มันก็เลยมีคนคิดกันว่าบางทีแล้ววิญญาณเขาอาจจะออกจากร่างไปตั้งแต่ตอนที่เขาหมดสติแล้ว แต่ร่างกายนั้นมันบาดเจ็บหนักเกินไป จนเขาไม่สามารถจะกลับเข้าร่างได้ และพอรูปนี้ถูกแชร์ออกไป คนในโซเชียลมีเดียก็ทึ่งกันมาก หลายคนก็เชื่อว่าดีแล้วมันคือหลักฐานว่าชีวิตหลังความตายมีจริง แล้วพอมีคนสงสัยว่ารูปถ่ายใบนี้เป็นรูปจริงหรือเปล่า มันก็มีอีกกลุ่มมาบอกว่า เหมือนกับที่คุณซอมีเซนส์พิเศษ กล้องถ่ายรูปเอง บางทีแล้วก็จะถ่ายติดอะไรบางอย่างที่สายตาคนเรานั้นมองไม่เห็นก็เป็นได้เหมือนกัน เรื่องต่อไปนี้มันอาจจะฟังดูไม่น่าเชื่อเหมือนกับเรื่องแต่ง แต่ก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในปี 2018 คุณแซนดี้ไกรเธอก็ต้องเจอกับเรื่องเศร้ามากๆ เมื่อเธอต้องสูญเสียลูกสาววัยเพียงแค่2 ขวบ ที่มีนามว่าฟาโลวาไป ในคืนที่เกิดเรื่องคุณแซนดี้นั้นทำงานกะดึก เธอฝากลูกสาวไว้กับแฟน ชื่อนายโลแอนโทนีคลาสโต แต่แล้วแฟนของเธอนั้นก็เริ่มส่งข้อความหาเธอแบบร้อนรนผิดปกติ ตอนนั้นคุณแซนดี้ไม่คิดเลยว่านั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอจะได้เจอลูกสาวตัวน้อยที่ยังมีชีวิตอยู่นายโลอ้างว่าตอนที่เขาเผลอหลับไปฟาโลวานั้นก็ปีนขึ้นไปบนเตียงแล้วก็ตกลงมาเอง แต่ผลการตรวจสอบกลับพบว่าตามตัวเด็กนั้นมีรอยช้ำแล้วก็มีแผลหลายจุด ซึ่งมันก็ไม่ตรงกับที่เขาบอกศาลก็เลยตัดสินจำคุกนายโล 30 ปี แต่กว่าคดีจะจบ ตัดสินคดีกันได้ก็ใช้เวลานานถึง 5 ปี คือมาจบลงในปี 2023 แต่ระหว่าง 5 ปีที่รอคอยนั้น มันก็มีเรื่องราวแปลกๆ เกิดขึ้นตามมาด้วย คุณแซนดี้เธอได้ทำมุมเล็กๆ ไว้ที่หลุมศพของลูกสาว เอาของเล่นที่ฟาโลวาชอบหลายๆ อย่าง หลายๆ ชิ้นไปวางไว้ แต่ต่อมาของเล่นพวกนั้นมันก็เริ่มหายไปทีละชิ้น 2 ชิ้น เธอก็เลยเริ่มไปบอกให้เจ้าหน้าที่ดูแลสุสานช่วยดูแลให้ดีๆหน่อย และตรงนี้แหละ ที่เรื่องนั้นมันเริ่มน่าสนใจขึ้นมา ในคืนหนึ่งมันก็มีอีกครอบครัวหนึ่งที่ต้องเจอกับปัญหาคล้ายๆกัน ก็คือมีคนมารบกวนสุสานมาก่อกวนหลุมศพของลูกชายของพวกเขา พวกเขาก็เลยตัดสินใจแอบติดกล้องวงจรปิดไว้บนต้นไม้สูง หวังว่าจะถ่ายคนที่ทำกับหลุมศพเหล่านี้ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ถ่ายติดในกล้องวงจรปิดนั้น กลับดูเหมือนกับฟาโลวาตัวน้อยที่ออกมาวิ่งเล่น ในด้านของครอบครัวที่ติดกล้องที่ได้เห็นภาพของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอยู่ในสุสานคนเดียวตอนกลางคืน พวกเขาก็อดเป็นห่วงไม่ได้ กลัวว่าเด็กนั้นจะได้รับอันตราย ก็เลยรีบไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่สุสานมาดู แต่มันมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่เพิ่งจะได้คุยกับครอบครัวของฟาวาโรพอดี พอเห็นรูปก็จำเด็กผู้หญิงในภาพได้ทันที เจ้าหน้าที่ค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นฟาวาโรแน่ๆ ครอบครัวที่ติดกล้องก็เลย ติดต่อหาคุณแม่แซนดี้ แล้วพอคุณแม่แซนดี้ได้เห็นรูปก็ถึงกับน้ำตาไหลซึมออกมาเลยทีเดียว เพราะเธอเชื่อมั่นมากๆว่า นี่มันคือวิญญาณของลูกสาวตัวน้อยของเธอจริงๆ เรื่องนี้มันก็ทำให้ทั้งสองครอบครัวนั้นเชื่อเหมือนกันว่า วิญญาณของฟาวาโรนั้นคงมาช่วยพาวิญญาณของลูกชายอีกคนไปสู่สุคติ เพราะเด็กทั้งสองคนนั้นเสียชีวิตแบบไม่ยุติธรรมเหมือนกัน และบางทีของเล่นต่างๆที่หายไปแบบไม่มีเหตุผลนั้น มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าฟาวาโลเอาไปเองก็เป็นไปได้ ต้องขอขอบคุณภาพถ่ายที่ได้มาในวันนั้น ที่ทำให้ทั้งสองครอบครัวรู้สึกใจสงบได้มากขึ้น เพราะว่าพวกเขาเข้าใจว่าเด็กน้อยทั้งสองคนกำลังช่วยเหลือกันและกันอยู่ในโลกหลังความตาย เพื่อผ่านพ้นความไม่ยุติธรรมที่พวกเขานั้นเจอตอนมีชีวิตอยู่ คราวนี้ก็เป็นเรื่องจากรัฐเม็กซิกันอเมริกา คุณแกเทอร์แมน คนนี้ก็เป็นถึงกับหัวหน้าสถานีดับเพลิงอยู่ในเมือง แต่แล้วจู่ๆเขาก็ได้รับการแจ้งเตือนจากระบบการขโมยที่บ้าน ซึ่งมันก็มีกล้องจับความเคลื่อนไหวติดอยู่ ตอนแรกคุณกลานคิดว่ามันอาจจะมีใครบุกรุกเข้ามา หรืออาจจะเป็นแค่ตัวแรคคูนหลงเข้ามา แต่พอเปิดภาพเข้าไปดูจากกล้องก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก กล้องนั้นมันจับภาพเคลื่อนไหวได้อัตโนมัติ แต่ภาพที่เห็นนั้นมันไม่ใช่คนบุกรุกอย่างที่คิด กลับเป็นภาพที่ดูเหมือนกับนางฟ้ากำลังลอยอยู่เหนือกับรถกระบะของเขา รูปร่างเหมือนกับนางฟ้าไม่มีผิด มีปีกข้างหลัง แล้วก็เหมือนกับถืออะไรคล้ายๆกับดาบไว้ในมือด้วย ภาพนี้เห็นแค่แป๊บเดียว แต่กล้องมันมีคุณภาพดี เลยสามารถจับช่วงเวลาสั้นๆ นั้นไว้ได้ทัน แล้วพอภาพถัดไป ร่างของนางฟ้าก็แทบจะหายไปแล้ว แค่เห็นจางๆ ตรงมุมภาพเท่านั้นเอง ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่ามันอาจจะเป็นแค่ควันหรือหมอกก็อย่าลืมว่าเจ้าของบ้านคุณแกรนนั้นเขาเป็นหัวหน้าดับเพลิงเลยทีเดียว เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของไฟเรื่องของควัน เขาย่อมรู้ดีว่าตรงไหนมีควันตรงไหนเสี่ยงไฟไหม้ แต่คุณแกรนนั้นกลับเชื่อมั่นมากๆว่าสิ่งที่กล้องถ่ายได้นั้นคือนางฟ้าอย่างแน่นอน บางทีนางฟ้าองค์นั้นน่ะก็อาจจะกำลังมาตรวจดู หรือกำลังมาปกป้องรถของเขาจากอันตรายบางอย่างก็เป็นไปได้ ถ้าเป็นของไทยแล้วก็ต้องเป็นแม่ย่านางแน่นอนเลยครับ เรื่องนี้นั้นมันก็โด่งดังจนถูกเอาไปออกรายการทีวีเลยทีเดียว ในรายการนั้นก็เชิญศิษยาภิบาลท่านหนึ่งมาให้ความคิดเห็น ซึ่งท่านก็ยืนยันว่าภาพนี้ดูเหมือนของจริงจริงๆ ศิษยาภิบาลท่านนี้ก็จะมีเรื่องส่วนตัวก็คือ ท่านนั้นเคยประสบอุบัติเหตุหนักมาก จนหมอบอกว่าเคยเสียชีวิตไปแล้ว แต่ท่านเองนั้นก็สามารถฟื้นกลับคืนมาได้ ท่านก็เล่าว่าในช่วงเวลาสั้นๆ ที่เหมือนกับตายไปแล้ว ท่านก็ได้ไปพบเข้ากับสวรรค์ แล้วก็ได้เห็นเข้ากับนางฟ้าจริงๆ ท่านก็เลยได้รู้ว่านางฟ้าอยู่รอบตัวของเรานี่แหละ แค่มองไม่เห็นเท่านั้นเอง ดังนั้นน่ะสำหรับท่านแล้วมันก็ไม่แปลกเลย ที่กล้องจะถ่ายติดภาพนางฟ้าเหนือรถยนต์มาได้ เพราะท่านเชื่อว่านางฟ้าอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาจริงๆ และมีหนำซ้ำรายการนั้นยังได้ทำโพลถามผู้ชมในเรื่องนี้ แล้วก็พบว่า 72% ที่ตอบแบบสอบถามนั้นก็เชื่อว่านางฟ้ามีจริง มีแค่ 16% เท่านั้นที่ไม่เชื่อ ส่วนอีก 12% ก็บอกว่าไม่แน่ใจ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปต่อไป ผมอยากจะให้ข้อมูลนิดหน่อยเกี่ยวกับความเชื่อในเรื่องของดวงวิญญาณในบางวัฒนธรรมกันก่อน ความเชื่อในเรื่องของวิญญาณในแต่ละวัฒนธรรมทั่วโลกนะครับ มันก็จะมีความแตกต่างกันไป และพวกเขานั้นก็จะมองเห็นภาพวิญญาณนั้นไม่เหมือนกัน อย่างในเอเชียหรือหลายที่อย่างญี่ปุ่นเองก็มักจะพูดถึงลูกแก้วที่เรืองแสงเล็กๆ ที่เห็นได้ในตอนกลางคืน ในตำนานญี่ปุ่นเขาก็จะเรียกกันครับว่าลูกแก้ววิญญาณ ซึ่งพวกนี้ก็คือฮิโตดามะ แปลง่ายๆก็คือลูกบอลมนุษย์ วัฒนธรรมอื่นๆทั่วโลกนั้นก็จะมีเรื่องของลูกแก้วลึกลับคล้ายๆกัน ถ้าของไทยนั้นก็ไม่ต้องสืบครับมีเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นผีเป้าผีกระสือผีโพง โอ้โห พวกนี้มีแสงหมดเลยยังกับหิ่งห้อย แต่ว่าบางวัฒนธรรมนะครับเขาก็จะเชื่อกันว่ามันเป็นวิญญาณของคนที่เสียชีวิตไปแล้ว และบางทีข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันก็อาจจะช่วยให้เราครับเข้าใจคลิปที่จะได้ดูต่อไปนี้มากยิ่งขึ้น ในคลิปเนี่ยเราจะได้เห็นกับภาพที่เชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของคนที่รักกำลังแตกออกเป็นลูกแก้วเล็กๆ ท่ามกลางครอบครัวที่อยู่รอบๆนั่นเองครับ บางวัฒนธรรมน่ะก็เชื่อว่าลูกแก้วพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็คือวิญญาณของญาติๆคนอื่นๆครับที่เสียชีวิตไปก่อนแล้วกำลังมารอรับดวงวิญญาณดวงใหม่ไปสู่ภพภูมิของวิญญาณ บางวัฒนธรรมนั้นก็เชื่อว่าลูกแก้วพวกนี้คือเทวดาครับ แต่ไม่ว่าลูกแก้วพวกนี้พวกนั้นน่ะมันจะเป็นวิญญาณหรืออย่างอื่นๆก็ตาม หรือจะเป็นส่วนหนึ่งของวิญญาณผู้หญิงในภาพนี้เองก็ตามครับ การที่ได้เห็นช่วงเวลาที่เป็นส่วนตัวแล้วก็ดูเปราะบางแบบนี้น่ะมันก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่งจริงๆเลย เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งเดียวที่แน่นอนสำหรับทุกชีวิตก็คือ สักวันหนึ่งชีวิตทุกคนนั้นจะต้องจบลงครับ แต่มันจะจบลงแบบไหน เราก็คงจะไม่รู้หรอกครับ รู้แค่ว่าต้องใช้ชีวิตที่มีในปัจจุบันนี้น่ะให้มันดีที่สุด เรื่องต่อไปนี้มันก็เป็นคลิปที่ค่อนข้างแปลกมากเลยครับ มีคนแชร์มานานแล้วหลายปีในโลกออนไลน์ ในคลิปนั้นมันก็จะเป็นภาพตอนที่สัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งครับ ที่น่าจะเป็นกวางนั่นแหละ ล้มลงนอนนิ่งอยู่กับพื้น ดูเหมือนจะตายแล้ว แต่ที่มาที่ไปของคลิปนี้เองมันก็ยังไม่ชัดเจน ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนเอามาโพสต์คนแรก แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากล้องมามันเป็นกล้องวงจรปิด หรือกล้องที่นายพรานติดเอาไว้กันแน่ ดูๆแล้วมันก็เหมือนจะเกิดใกล้ๆกับรางรถไฟ แต่คุณภาพคลิปมันต่ำมาก มันก็เลยไม่สามารถยืนยันอะไรที่ชัดเจนได้ และที่เห็นชัดๆอย่างเดียวเลยก็คือ สัตว์ตัวนั้นล้มลงไป แล้วแป๊บเดียวมันก็มีอะไรแปลกๆ เหมือนกับเคลื่อนที่ออกมาจากร่างกายของมัน ซึ่งนี่แหละมันน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คลิปนี้มีคนสนใจเยอะมากในโลกออนไลน์ คือบางคนเขาก็เชื่อว่าสัตว์นั้นมันไม่มีวิญญาณ แต่ในภาพคลิปนี้มันก็ค่อนข้างจะดูขัดแย้งกับความเชื่อเหล่านั้น ที่ว่ามีแต่มนุษย์เท่านั้นที่มีวิญญาณ ไอ้สิ่งที่ดูแปลกๆที่เคลื่อนที่ออกมาจากร่างกายของกวางนั้น มันก็ไม่ได้เหมือนกับอะไรที่อธิบายได้ง่ายๆ ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ทั่วไป บางคนก็เดาว่ามันอาจจะเป็นแก๊สอะไรบางอย่างรั่วออกมาจากตัวของกวาง แต่ปกติแล้วแก๊สนั้นมันจะไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า บางคนนั้นก็บอกว่ามันอาจจะเป็นลูกกวางในท้อง คิดว่ากวางตัวนั้นมันอาจจะท้องอยู่ก็เป็นไปได้ แต่ที่เราได้เห็นกันชัดๆเลยก็คือไอ้สิ่งนั้นมันลอยขึ้น ซึ่งลูกกวางเกิดใหม่นั้นมันลอยไม่ได้อยู่แล้ว ข้อสันนิษฐานเหล่านี้มันก็เลยน่าจะปัดตกไปได้ง่าย ดังนั้นที่เป็นไปได้เลยก็คือมันมีเหลือไม่กี่อย่าง มันอาจจะเป็นดวงวิญญาณจริงๆ หรือกล้องมันรวน หรือไม่ก็เป็นคลิปตัดต่อขึ้นมาเล่นๆ แต่สำหรับคนที่เชื่อในเรื่องราวเหล่านี้ พวกเขาก็จะมองว่านี่มันอาจจะเป็นหลักฐานสำคัญที่บอกว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดมันก็จะมีวิญญาณเหมือนกัน มาถึงอีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องนี้นั้นเกิดขึ้นในวันที่ 23 มิถุนายน ปี 2012 คุณอังกฤษเป็นคนอินเดีย ตอนนั้นเขากำลังเดินป่ากลับที่พัก แล้วก็รู้สึกเหมือนกับมีอะไรแปลกๆ ผิดปกติอยู่ใกล้ๆ เขาเองก็พยายามไม่สนใจ แล้วก็เริ่มปวดต้นคอขึ้นมา แล้วก็ปวดแรงมากๆ จนกระทั่งคืนนั้นนอนไม่หลับเลยทีเดียว เขานอนไม่หลับกระสับกระส่ายก็เลยลงไปคุยกับรปภ.ที่ตึก รปภ.นั้นฟังแล้วก็สนใจ ก็เลยลองไปเปิดกล้องวงจรปิดดูย้อนหลัง แต่บางทีไม่รู้เรื่องนั้นไปเลย มันอาจจะดีกว่าคุณอังกฤษมากกว่านะครับ เพราะสิ่งที่เจอในกล้องนั้น มันยิ่งทำให้เขานอนไม่หลับหนักยิ่งกว่าเดิมเลยทีเดียว ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นนะครับ ก็บอกเลยว่า ตอนที่คุณอังกฤษกำลังเดินขึ้นบันไดกลับห้อง มันก็ได้มีเงาแปลกๆครับ รูปร่างคล้ายๆกับมนุษย์ ซ้อนทับแล้วก็เคลื่อนที่ผ่านตัวเขาไปเลย คุณอังกฤษจำได้แม่นเลยว่า จังหวะนั้นน่ะ คือตอนที่เขารู้สึกแปลกๆ และนั่นก็พอดีเป๊ะเลยครับ เขาก็เลยสรุปได้ทันทีว่า ไอ้สิ่งที่กล้องถ่ายติดนั้นน่ะ มันน่าจะเป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อร่างกายของเขาโดยตรงในตอนนั้นจริงๆครับ เรื่องนี้นั้นมันก็มาจากกลุ่มนักล่าผีในอเมริกาที่ชื่อกลุ่ม Bronner Paranormal Explorer ครับ พวกเขาได้เข้าไปสำรวจปราสาทเก่าๆแห่งหนึ่ง หลังจากการสำรวจเก็บข้อมูลทั้งวันจนเหนื่อย ทีมงานก็เลยตัดสินใจพักผ่อนในส่วนของปราสาทที่พวกเขานั้นปรับปรุงใหม่ทำเป็นโรงแรมเปิดให้คนทั่วไปเข้าพักได้พอดี แต่พอเช้าวันต่อมา มันก็มีทีมงานคนหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้สึกเพลียมากๆผิดปกติ แล้วเขาก็เล่าว่ารู้สึกเหมือนกับโดนอะไรบางอย่างกระแทกแรงๆที่หน้าอก แถมเพื่อนๆร่วมห้องอีกคนอื่นๆนั้น ก็ยังบอกอีกว่าในคืนนั้นเขานอนกรนมากๆ ซึ่งปกติแล้วเขาไม่เคยเป็นแบบนี้เลย เขาก็เลยสงสัยก็เลยลองไปเช็คภาพจากกล้องวงจรปิด ที่เปิดทิ้งเอาไว้ทั้งคืนสำหรับใช้ถ่ายตอนสำรวจ และเขาก็เจอเข้ากับอะไรแปลกๆ ที่เหมือนกับลูกไฟหรือดวงไฟดวงหนึ่งเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ตัวเขา แล้วก็เคลื่อนที่ออกไป หลังจากนั้นประมาณ 20 วินาที หลักฐานนี้มันทำให้ทีมเบอร์เนลทั้งตื่นเต้นแล้วก็แอบแอบกลัวอยู่เหมือนกัน พวกเขาสงสัยว่าไอ้ลูกไฟปริศนานี้มันคือวิญญาณร้ายหรือเปล่า และถ้าใช่ มันคือตัวการที่ทำให้ทีมงานคนนั้นเจ็บหน้าอก แล้วก็หายใจแปลกๆ หรือเปล่ากันนะ และคนที่ทำคลิปนี้ขึ้นมานั้น มันก็น่าจะเป็นทีมงานของพวกเขาเอง และพวกเขาก็บอกว่ามันยังมี footage อีกตั้ง 6 ชั่วโมง ที่พวกเขายังไม่ได้ตรวจสอบ แล้วในช่วงเวลาอื่นๆที่ถ่ายเอาไว้นั้น มันก็ได้เจอไอ้ลูกไฟหรือลูกแก้วคล้ายๆกันนี้โผล่มาในเฟรมอีกหลายๆ ครั้งเหมือนกัน และมีคนตั้งคำถามว่าที่หายใจไม่สะดวกหรือนอนกรนนั้นน่ะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าฝุ่นเยอะในปราสาทเก่าแก่ก็เป็นไปได้ ซึ่งฝุ่นพวกนี้มันก็จะก่อให้เกิดความระคายเคืองในโพรงจมูก แล้วบางทีมันก็อาจจะทำให้กล้องถ่ายภาพออกมาดูเหมือนกับเป็นลูกแก้วก็เป็นไปได้ ดังนั้นข้อสรุปจริงๆของเรื่องนี้ เราอาจจะไม่มีวันรู้แน่ชัดเลยก็เป็นไปได้ บางทีเรื่องพวกนี้มันอาจจะเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติจริงๆ ก็เป็นไปได้ครับ